ถ้าอยากให้บ้านปรากฏเราจะต้องเอ่ยคาถาวิเศษ มิสซาบุสกามิกีเมาส์พูดเพราะผม มิสซาบุสกามิกีเมาส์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 กีเมาส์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 กีเมาส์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 
ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยกับผมฉันว่าเกมเมอร์นะครับ อันนี้ก็จะมาสอนอ่ะโกง skin อ่ะ agar.io นะครับ เนี่ยกดมาที่ shop นะครับมันมีสองวิธีด้วยกันนะที่แรกนะ กรอกอ่าตังเราลงไปครับ
เที่ยงนี้ก็น่าจะครบสี่สิบแปดชั่วโมงแล้ว
เนี่ยสามแปดห้า สามแปดห้า คือกด search นะครับ จะใช้เป็นอะไรก็ได้นะ เพราะมันขึ้นอ่ะก็ไม่ได้นะโอเค กดออกไปปุ๊บนะ ถ้าตังคุณเยอะก็ใช้วิธีตังนะนี่ผมมีตังไม่มี เลื่อนมาหา skin อันสุดท้ายเพื่อนนะว่ามันโกงได้ skin ประมาณ เก้าพันหรือสี่พัน ขึ้นไปหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะลองทำกันเอาดูนะครับ นี่นี่พวกนี้เราโกงได้หมดเลยนะนี่
เนี่ย
เก้าเก้าเก้านะลองเออไม่เอามัน
บอกว่าอย่าตกแต่งเยอะเกินไปนะคะ
เก้าแปดห้าศูนย์เก้าแปดห้าศูนย์
เข้าใจผิดค่ะเพราะเข้าใจยากถ้ามีชิ้นก็ลงแค่ชิ้นนะคะอย่าลงเยอะ
นะครับ นี่ก็กด modify now
เพราะพอผิดพลาด มามันก็ทำให้ลูกค้าต้องรับผิดชอบเองหมดเลย
ศูนย์ปึ๊บ
ลูกค้าก็แย่เลย
นะครับนี่ แล้วนี่มีกดออกปึ๊บจะเข้ามาใหม่ เออต่อเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องมี ใช้นี่ไปแทนโอเค มาเริ่มมาต่อครับ รู้สึกว่าน่าจะโกงได้แต่ skin อย่างเดียวนะ โอเคเรียบร้อยแล้วครับ นะครับได้แล้วนะครับสามารถเล่นได้ด้วยนะ สักครู่มันกำลัง loading แบบอยู่โอเคครับก็ เห็นไหมครับเมื่อกี้มี skin มา เดี๋ยวไม่เห็นหรอครับ เอาดูใหม่ก็ได้ครับ ก็ค้างอ่านี่ครับเป็นไงครับ ก็สำหรับนี้จบเท่านี้นะชอบก็อย่าลืมกด like subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับนี้บ๊ายบายครับผม เดี๋ยวก่อน ก่อนจะปิดคลิปไปรบกวนทุกท่านช่วยกด ไลค์คลิปนี้ และกด Subscribe ช่องผมด้วยถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อใหม่ๆต่อๆไปก็รบกวนช่วยกดสั่นกระดิ่งตรงนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ เย้